บายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้น้องเตยก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะทุกคนเลี้ยงงัวคือเก่า แต่ว่างัวน้องเตยผูกไว้เนาะ ตอนนี้ก็ อยู่ในเที่ยง เป็นเวลาประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงเนาะทุกคน น้องเตยก็ มีตำหมี่เนาะทุกคนนี่ สิมากินตำหมี่ทุกคนนี่ซื้อมาเนาะ สามสิบพันตอนแรกว่าสิตำเองอะย่านมันบ่แซ่บ ก็เลยซื้อเอาซะเนาะจนซื้อเครื่องปรุงยังมาแล้วเรียบร้อย แล้วว่าโอ้ยซื้อเอาดีกว่าว่ะปลาแดกบ่แซ่บเดี๋ยว มันสิบ่เป็นตากินว่ะ นี่ผักกินกับเฮาเนาะ ผักกาดขาวนี่ทุกคน เฮาก็สิมาแกะกันเลยเนาะบัดนี้นะ น้องเตยก็อยู่หน้าคนเดียวคือเก่าเนาะมื้อนี้กะ เขายังไปปั่นข้าวหน้านั่นอยู่เนาะหน้านี่ก็ยังบ่ได้ปั่น ประมาณอีกสองสามมื้อก็น่าสิได้ปั่นเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้คนก็แล้วหลายเสียงรถปั่นข้าวก็วุ่นวันวุ่นวันอยู่เนาะ เป็นตาแซ่บอีหลีทุกคนนี่ ตอนแรกว่าสิตำเองแล้วอะย่านมันบ่แซ่บเนาะ จานสิบ่น้อยไปบ่วะ จานมันล้นเลยทุกคน น้ำดำคักเลย อย่าเหี่ยได้ ป้าทุกคนไปตะกินนะลี่นี่ค่ะ มันอยากเย็นแล้วเนาะเพราะว่าน้องเตยซื้อมาจากเห็น นี่ นี่มากินน้ำกันทุกคน มาซีมกันเลยเนาะบัดนี้ค่ะ เบิ้งสิซีมเบิ้ง น้องเตยก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเนาะ อยากหวานๆเนาะทุกคน อืมแต่น่าสิแซ่บแล้วแหละ เฮากลับมากินกันเลยเนาะทุกคนบัดนี้ค่ะ นี่ ใส่เลยข้าว อยากข้าวแห้งทุกคนเลยจนเส้น บ่ได้กินข้าวเช้า อืมข้าวใหม่ขาว อืมแซ่บ ตอนแรกก็สิตำเองแหละฮะย่ามันบ่เป็นตากิน จนซื้ออีหยังมักหลิ่นมักน้ำมาแล้วเรียบร้อย งัวก็เลาะลงมาแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าน้องเตยผูกอยู่เทิงพุ่น นี่ ดอกหวานๆหน่อยเนาะ ผักกาดขาวเนาะทุกคน แม่มากินนำกันเด้อเนาะทุกคน น้องเตยนี่เป็นคนตัวน้อยๆได้แต่ว่ากินหลาย แต่ก็บ่อ้วน ก็อยากอ้วนอยู่เนาะแต่ว่ามันบ่อ้วนเห็นได้ซะ แซ่บ มาเด้อเนาะไผอยากผู้ใดอยากก็มามากินนำกัน เอ้า ผักก็งามงาม กินแล้วก็ได้ไปย่ายงัวอีกแล้วน้องเตยปะนี้ค่ะ เห็นได้สะมันเด็กเลี้ยงงัว อืมคีบตอนพักใส่น้ำ กระติกน้ำแข็ง พามันไปไปแล้ว เขียนไปละ ซื้อน้ำเป๊ปซี่มาอยู่นะทุกคน จอกก็ไปเอามา เดี๋ยวลุกไปเอาจอกกันเด้อเนาะ อ้าวตกเลยพามัน ตกตารางแล้ว มัน มันเป็นก้อนอะ ทุบให้มันหมุนก่อนทุกคน ก้มไปเอาพามันก่อน พากระเหียนไปเลย เป๊ปซี่ก็ติดหนีเอาเนาะทุกคน บ่มีบ่นี้บ่จ่าย อืม กินคนเดียวเงาเงา มาเด้อผู้ใดอยากมากินน้ำกันนี่ มีแห้ง กินต่อมันเนาะบัดนี้ พอ กินแตะหมี่ ปู้ตอนยาวเลย ก่อนเลือดทุกคน กินผักจะได้ใหญ่ไวๆ กินผักอีกกินผักอีก <coughs> น้องเตยขับรถออกมามานามากินทุกคน สวยสวย ตกคันนา ดีแต่บ่เจ็บแหงเนาะ น้องเตยข่อยไปแบบ ขับไปมันครึ่งบ่อยากแพ้แล้วมันเงยลงคันนานะทุกคน รถจนดับเครื่องไปเอง ย่อก็บ่อยากขึ้นรถก็ได้ ทั้งแดดทั้งไปจังจนอยากไห้หังไห้บ่ออก มีแต่ว่าบ่บ่เผ็ดบ่เผ็ดเริ่มอยากเผ็ดเลยเด้อบัดนี้ อุ้ย ยังหลายเลยทุกคน อ้าวต้องให้ได้กินเบิดบัดนี้ บ่เบิดก็บ่เป็นหยังไว้กินตอนแลง คันมันสิบ่อืด คำโตโต เผ็ดทุกคนเลย กำลังย่องว่าบ่เผ็ดปานใดผัดว่า กินไปกินมาผัดว่าเผ็ด น้ำตาสิไหลแล้วทุกคนเผ็ดอะไร น้ำแข็งจนสวด ยั่วๆจ้า เอ้าเหีย แสบบ่ละแข็งนี่ ทุกคนตอนนี้น้องเตยก็รู้สึกอิ่มๆแล้วเนาะ ตำหมี่ของเฮาก็ยังเหลือหลายอะไรเนาะกินบ่เบิดซ้ำ สิกินต่อก็บ่ไหวแล้วทุกคนเลย ตอนแรกก็คิดว่าสิกินเบิดเพราะว่าอยากข้าวแห้งเนาะอยากข้าวแห้งหรือมันเห็นหยังหลายๆมันก็คิดว่ามันสิกินเบิดหั่นแหละ บัดกินอะไรรสอิ่มซ้ำทุกคนเลย เอ้า ว่าสิคิดว่าทุกคนเบิ่งบ่เหียซ้ำโอ้ย ตอนลูกซีนเนาะ บ่คีบไปไกลดอกจนเหียอีก อิ่มแล้ว คิดว่าสิกินเบิดก็บ่เบิดซ้ำ อืมก็เลือดของเฮา อิ่มค่ะอันนี้ทุกคนเลยกินบ่เบิดซ้ำ คันมีหมูกินน้ำสิเบิดอยู่เพราะว่าแบบพอดีอยากกินกินอันนี้กินคนเดียว อืมเหลือหลายเลย ก็สิปะไว้นี่แหละเนาะบัดอยากอีกก็กินอีก จังหน่อยลุงน้องเตยมากอะจังหน่อยเพิ่นก็น่าสิกินแล้วเนาะ เจ้าคนมาแต่ไทย สำหรับคลิปนี้น้องเตยก็ขอลาไปก่อนเนาะทุกคนคลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่เนาะ กะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีบ๊ายบาย